โอ้ยเอ้ยเข้าป่า หลุดไหมหลุดไหม <laughs> พันอยู่ในนี่เลยครับ โอ้ยปลาช่อนตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ กัดไม่ต้องส่งเลยนะฮะ ไม่ได้ส่งไม่ใช่ไม่ต้องส่ง ส่งไม่ทัน โอ้โห โอ้ เลือดสาด นี่ฮะ โคราชา S2 นะฮะปลาช่อนตัวนี้โอ้โห ดูพุงมันนี่ ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ อ้วนสั้นเลย เป็น วันนี้ มาสำรวจหมายนะครับมาสำรวจหมายแล้วก็มาเจอหมาย เป็นนานะเป็นนาน้ำท่วมแต่มันไม่ใช่น้ำที่มันเป็นหน้าน้ำหลากนะครับมันเป็นนาที่ตอนนี้ฝนเริ่มตกแบบชุบๆแล้ว แล้วน้ำมันก็ไม่ได้หลากมาจาก ที่ไหนนะครับมันแถวนี้มันเป็นแอ่ง เขาเรียกแอ่งกระทะอะไรประมาณนี้ครับพื้นที่ลุ่ม น้ำมันก็เลยขังก็เลยขี่รถเลาะหา สำรวจหมายไปเรื่อยๆว่ามันมีน้ำท่วมหรือยังอะไรประมาณนี้ครับ พอดีมาเจอตรงเนี้ย ก็เลยลองตีดูแต่ตอนแรกครับผมก็ตีอยู่ตรงนี้ ก็เลยเดินมาตีฝั่งนี้เห็นมันมีขยับน้ำอะไรประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเนี่ย กบยาง S2 นะ ไซส์สวยเลยตัวนี้ ไปทำอาหารแล้ว ตัวแรก อยากกินแป๊ะซะ เดี๋ยวเอาไปทำโอ้ เลือดออก ท่วมนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับเผื่อจะมีแต้มให้ได้ชมกันนะครับผมโอเค โคราชา S2 ฝากไว้ด้วยครับผมหาซื้อได้แล้วตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศเลยนะครับผมโอเคครับลุยต่อ สุดยอดมากครับผม